สวัสดีตอน5โมงเย็นค่ะทุกคนพี่แป้งขออภัยด้วยนะคะ ที่มาทำของฟรีใน map Hello Kitty ช้านะพอดีก่อนหน้านี้พี่แป้งไปต่างจังหวัดมายุ่งมากๆเลยนะคะเลยจะมาทยอยทำคลิปให้กับน้องๆนั่นเองค่ะพรุ่งนี้หลายๆคนก็ไม่ต้องไปเรียนแล้วมีเวลาทำของฟรีเยอะเลยของฟรีชิ้นนี้นะคะน้องๆจะเป็นหมวกครบรอบ
และ และ
50 ปีของ My Hello Kitty นั่นเองบอกเลยว่าน่ารักมากๆนะคะและแน่นอนว่าของฟรีชิ้นนี้เนี่ยน่าจะถูกใจน้องๆผู้หญิงนะคะน้องๆผู้ชายก็สามารถเอามาใส่ได้เช่นกันนะคะน้องๆเขาแจกเพียงแค่ 15,000 ชิ้นครั้งนี้เนี่ยทำง่ายมากๆเลยค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าทำยังไงบ้าง
เคว
เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิม เราไปดูกันค่ะว่าทำยังไง เมื่อเข้ามาก็ทำการเช็คอินอะไรให้เรียบร้อยนะคะ เราจะได้ของขวัญประจำครั้งที่เราเข้ามานะคะ จากนั้น quest ครั้งนี้เนี่ย quest แรกเนี่ยก็คือน้องๆจะต้องให้คนเข้าร้านของน้องๆนะคะคือ 6,000 คนนะคะ เป็นลูกค้า จากนั้น quest ที่2เนี่ยน้องๆจะต้องสะสมใบกาชาทั้งหมด 50 ใบนะคะ และจะต้องมาจากอีเวนต์นี้เท่านั้นนะคะกาชาอันเก่าๆเนี่ยเขาจะไม่นับนั่นเอง quest ที่3นั่นคือน้องๆจะต้องสะสมเพชรนะคะ ให้ได้ 5,000 เพชรในอีเวนต์นี้ค่ะ และ quest สุดท้ายนั่นก็คือน้องๆต้องไปทำนะคะชั้นนะคะคาเฟ่ของน้องที่เป็น blueprint 002 My Hello Kitty ให้เสร็จค่ะ ใครที่เคยเล่นแล้วเนี่ยน่าจะรู้นะคะว่าทำยังไงการที่น้องๆได้ลูกค้าเข้าร้านเนี่ยลูกค้าจะมายืนอยู่ตรงนี้น้องๆสามารถกด F นะคะเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยเข้าไปเลยก็ได้นะคะหรือจะ AFK ทิ้งไว้แล้วให้ลูกค้าเดินเข้าไปเองก็ได้ ซึ่งจะต้องให้ลูกค้าเข้าร้านนะคะทั้งหมด 6,000 คน สามารถทำในหลายวันก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นวันนี้ที่เดียวสำหรับการสร้างบูปินนะคะน้องๆก็มาที่ลิฟต์ได้เลยค่ะ แล้วก็เลือกชั้นของน้องๆนะคะ ชั้นที่ว่างก็ได้หรือชั้นที่ยังสร้างไม่เสร็จนะคะน้องๆจากนั้นเนี่ยให้ทำการนะคะกดรูปด้านบนที่เป็นรูปดินสอนะคะ แล้วให้น้องๆเนี่ยกดรูปคิตตี้นะคะ แล้วเลือกคำว่า new ที่เป็น Hello Kitty 002 แบบนี้นะคะ แล้วก็เลือกชั้นที่น้องๆเนี่ยจะสร้างอันนี้นะคะ อย่างพี่แป้งชมเลือกชั้น 5 ใช่ไหมคะพอติ๊กถูกปั๊บให้กดโอเคค่ะจากนั้นของที่เราเคยสร้างเนี่ยมันจะหายไปหมดนะคะ ซึ่งในการสร้างบูปินครั้งนี้นี่มันง่ายกว่าครั้งที่แล้วมากๆนะคะน้องๆส่วนมากเนี่ยจะใช้แต่เงินนะคะ แล้วก็ใช้เพชรแค่ประมาณ 400 เพชรเท่านั้นนะคะ ในการสร้างซึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะบอกอยู่ด้านขวามือว่าน้องเนี่ยสร้างไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว ซึ่งเราจะต้องสร้างให้ครบ 100%ค่ะ เท่ากับว่าบูปิน 002 ของเราเนี่ยก็จะเสร็จแล้วเรียบร้อย ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยบูปินเนี่ยจะต้องใช้เพชรเยอะมากแต่ครั้งนี้เนี่ยใช้แค่ 400 เพชรเท่านั้นนะคะน้องๆพอเราสร้างเสร็จปั๊บนะคะมันจะขึ้น1/1แบบนี้แปลว่าเราสร้างเสร็จแล้วเรียบร้อย quest ที่2เนี่ยหากาชา quest ที่ 3 หาเพชรเนี่ยน้องๆหลายคนเนี่ยน่าจะรู้วิธีการทำอยู่แล้วนะคะ ซึ่งให้น้องๆเนี่ยทำ quest ประจำวันด้วยนะคะ จะได้ทั้งเพชรนะคะ แล้วก็ใบกาชามาจากนั้นการที่เราอยู่ใน map เนี่ยเราจะมีเวลานับถอยหลัง cooldown ที่จะได้ของต่างๆนะคะแล้วน้องก็พยายาม AFK ให้ครบถึงอันสุดท้ายเลยนะคะ แล้วน้องก็จะได้ทั้งเพชรแล้วก็ใบกาชามาสะสมเป็นประจำวันนะคะการที่น้องๆเนี่ยไปตามกล่องนะคะ ที่จะมีหีบสมบัติแบบนี้ก็หาหีบสมบัติไม่ว่าจะเป็นในคาเฟ่หรือเป็นในเมืองของเราเปิดเยอะๆค่ะน้องๆบางทีก็ได้กาชามาได้เพชรมาเหมือนกันนั่นเองแล้วก็เป็นการเล่นมินิเกมนะคะหากน้องๆเข้าไปเล่นมินิเกมเนี่ยก็สามารถเอาแต้มเนี่ยมาแลกข้างนอกได้เหมือนกันนะคะ ลองไปเล่นดูนะคะ และครั้งนี้พี่แป้งมีโค้ดมาแจกนะคะ กดคำว่าโค้ดด้านบนนะคะ แล้วก็ใส่โค้ดที่แป้งชมให้เนี่ยน้องๆจะได้ใบกาชาฟรีๆมา 5 ใบเลยค่ะ แนะนำว่าใครที่อยากได้ของฟรีชิ้นนี้รีบเข้ามาทำนะคะเพราะพี่แป้งชมเนี่ยสอนช้าไป 2-3 วันนะคะ ฉะนั้นต้องรีบเข้ามาทำจะได้ตามคนอื่นเขาทันไม่งั้นของมันจะหมดก่อนต้องขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวมีคลิปอะไรมานะคะพี่แป้งชมจะรีบมาทำคลิปบอกน้องๆเลยค่ะ